สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะมาทำชุดเดรสยาวของคนอ้วนกันนะคะ จะเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล คือไม่ต้องยุ่งยาก บวกลบคูณหารนะคะ จะทำแบบสำเร็จรูปไปเลยค่ะ ซึ่งจะมีรอบอก ห้าสิบ นิ้วนะคะ จะเป็นชุดสวมหัว เก็บเอวนิดหนึ่ง แขนเลยนะคะ มาดูวิธีการทำมาเลยค่ะ จากด้านบน ให้ตีเส้นลงมาสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นเส้นชัด กำหนดความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตัวเสื้อซีกเดียวกำหนดที่ สามสิบเอ็ด ครึ่งค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้คือจุดกึ่งกลางคอหน้า วัดลง สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เส้นค้างคอ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วก็ตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะโค้งได้ง่าย ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ เส้นรักแร้วัดลง สี่จุดห้า เซนติเมตร เส้นจะเป็นเส้นตะเข็บไหล่นะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดตะเข็บไหล่ วัดลง ยี่สิบหก เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นอกค่ะ จากเส้นอก วัดลง สิบสี่ เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็วัดลงไปอีก สิบแปด เซนติเมตร จะเป็นเส้นสะโพก ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นเอวให้วัดเข้า สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นให้สวยงามค่ะ โค้งไปหาแนวสะโพกค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ชิ้นหลังจะทำไปในชิ้นหน้าเลยนะคะ ชิ้นหลังคอลึก ห้าจุดห้า เซนติเมตร เส้นข้างคอก็เท่ากันนะคะ ก็โค้งคอหลังค่ะ ก็ให้ก๊อปปี้ออกมานะคะ เวลาวางผ้าทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังก็วางสันทบ ชายเสื้อให้วัดขึ้นมานะคะ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เพื่อที่จะเปิดด้านนี้นะคะ ทั้งสองด้านค่ะ เพื่อที่จะสะดวกในการเดินนะคะ ก็เป็นชุดง่ายๆใส่ลำลองอยู่บ้านนะคะ ในส่วนของคอก็ทำสาบหลบนะคะ ในส่วนของแขนก็แค่พับเข้า ในส่วนของปลายแขนก็เผื่อผ้าไว้ พับเข้านิดหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นชุดคุณอ้วนง่ายๆนะคะ สวมใส่สบาย รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ